ครับ
ต่อจากฟุตบอล 11 คนนะฮะมาดูกันที่ฟุตบอลชายหาดนะฮะของไทยครับพอใจคว้าชัยชนะนัดแรกในศึกเอเชียนคัพชื่นชมดาวรุ่งที่ลงมาเปลี่ยนเกมให้ดีขึ้นติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
หลังเกมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยประเดิมสนามกลุ่ม A ในศึก AFC Beach Soccer Asian Cup 2025 ที่สนามจอมเทียนอารีนาเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยชนะอินเดีย 3-0 ได้ประตูจากเจคสโทเทน รัตพงษ์นาดี และคมกฤษนาน่าน ขึ้นเป็นทีมนำของกลุ่ม A โค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยยอมรับเป็นเกมที่ไม่ง่าย แต่สามารถรวบรวมสมาธิแก้เกมจนมาได้ประตูขึ้นนำและชื่นชมเกมรับช่วยกันปิดเกมของอินเดียได้ดี รวมทั้งดาวรุ่งหน้าใหม่อย่างเจคสโทเทนลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 19 ปี ติดทีมชาติครั้งแรกสามารถทำประตูขึ้นนำปลดล็อกให้กับทีมไทย ซึ่งโค้ชเอกบอกว่าเป็นแผนของไทยที่จะส่งตัวตีอย่างเจกลงไปเปลี่ยนเกม ซึ่งเจ้าตัวเป็นนักเตะที่งัดบอลขึ้นมาตีลังกายิงได้อย่างหนักหน่วง เป็นอาวุธใหม่ของทีมไทยในรายการนี้ ส่วนเกมนัดต่อไปกับเลบานอนหวังคว้าชัยชนะเพื่อการันตีเข้ารอบ
วันนี้เราปิดเกมรับเขาเกมรุกเขาได้เกมรับเราดีนะครับก็เลยทำให้เราไม่เสียประตูแล้วเราคุมเกมได้แล้วก็จังหวะที่เกมมันอั้นนะครับพี่ๆให้บอลไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกว่าขึ้นทำแล้วโดนเบียดโดนแซะเราก็เลย เอาเจกลงไปซึ่งเจกก็เป็นคนหนึ่งในแผนเราอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเอาพี่ๆลงไปทำก่อนไปล่อก่อนแล้วก็ให้น้องลงไปตีนะครับซึ่งน้องเนี่ยเป็นตัวที่มีทักษะความสามารถคือจังหวะงัดบอลขึ้นตีได้แล้วเวลาขึ้นตีค่อนข้างตีได้หนักนะครับเราก็ใช้จังหวะน้องเนี่ยจังหวะเดียวเป็น timing ของน้องแล้วก็น้องก็ทำได้นะครับก็เลยทำให้ไทยผ่อนคลายได้ก็เลยทำให้เราสามารถเซตเกมครองเกมได้เหมือนที่เราซ้อมมาถ้าเรานำแล้วพอเซตเกมครองเกมอินเดียขึ้นมาไล่เราก็โจมตีตรงกลางโจมตีตรงกลางนะครับเราก็ขึ้นตีได้มากขึ้นแล้วก็พี่ๆก็ทำได้พี่บอยพี่อาร์ตก็ทำได้นะครับมันก็เลยทำให้เราได้เก็บ3แต้มได้ตามเป้าครับผม ก็เลบานอนเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเล่น 3-1 แต่ว่าบอลพอถึงกองเป้าปุ๊บก็จะมีตัวหลังเนี่ยตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมาเติมให้เป็น 2-2 แล้ว2ตัวหลังเขาจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยเขามีความเร็วแล้วเวลาเขาบีบไทยเนี่ยเขาค่อนข้างจะบีบถึงตัวเร็ววิ่งหาเร็วเพราะงั้นเราต้องให้บอลกันที่แม่นยำไม่เสียง่ายๆแล้วก็จังหวะเขาทำเนี่ยเราต้องสัมพันธ์กันนะครับ
ทางด้านเจคสโทเทนจากสโมสรเกษมบัณฑิตดีใจมากที่สามารถช่วยทีมทำประตูในเกมนัดแรกอย่างเป็นทางการในนามทีมชาติไทย
ก็ ทำตามเป้าหมายที่โค้ชเขาต้องการก็คือต้องการประตูเด็ดขาด เพราะไทยเราหาจังหวะได้เยอะแต่จบไม่ได้ และซึ่งผมเป็นคนทำประตูด้วยผมก็รู้สึกว่า ประทับใจครับที่ได้ทำประตูนะ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็มีบ้างครับเพราะ เราก็ทำตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องทำอะครับว่าถ้าเราทำได้มันก็รู้สึกโล่งครับตอนเนี้ยใช่
สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของศึก AFC Beach Soccer Asian Cup 2025 กลุ่ม A ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับเลบานอนที่มีอยู่ 3 คะแนนเช่นกันจากการเอาชนะคูเวตในนัดแรกมาได้ 5-4 โดยจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ที่จอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาเวลา 20:30 น.รายการนี้เปิดให้แฟนฟุตบอลเข้าชมฟรีครับ เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ